สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ไหนแล้วจะปั้นยาปั้น
นี่ไง
ปั้นชั้นสุดท้ายนะ
เอออย่าพูดดิจ่ายไม่ดี
ร้อนร้อน ไม่มีโต๊ะหวางเลยจ้ะ จะถนัดไม่น่าใส่เนื้อ
แบบอะ
วางนี่
ไอ้รถมึงถ่ายไอ้กอดมึงจะได้ถ่ายไง ยากป่ะ ไอ้รถกินนะรถลูกแรกกินเลยปั้นให้ใครกิน
คนกินเลย
ให้หลาน
ปั้นปั้น
นะ
ไหนแล้วจะปั้นยาปั้น
นี่ไง
ปั้นชั้นสุดท้ายนะเออ อย่าพูดดิจ่ายไม่ดี
กินได้ไหมเนี่ย
ให้ถ่ายให้พี่แบบมาเอาเสีย
เล่นเยอะ
พี่แบบมาเอากระโปรงแม่เนี่ย
ปั้นให้ลูกกินทุกคนเลย
เอออ่ะ
หาใครกินนะเขาปั้นให้ทุกคน
ส่งให้กินเลย
เอา
แม่ตรงเลย
เอาบนอ่ะ แม่ปั้น
ยังไม่กิน
ให้แม่ส่งให้ก็ได้อ่ะแม่ส่ง
แกกินมั่งพี่
ปั้นให้ลูกเขากินจะอ่ะ
พี่แบบ พี่เพิ่งมาเอา
ไม่ได้ล้างมือ
ปั้นให้กิน
ฮะ
ล้างมือให้หมดแล้ว
ถ่ายรูปก่อนนะทำงาน
ให้พี่แบบใช่ไหม
ให้
ร้อนร้อน
ไม่มีโต๊ะหวางเลยจ้ะ จะถนัดไม่น่าใส่เนื้อ
แบบอะ
วางนี่
ไอ้รถมึงถ่ายไอ้กอดมึงจะได้ถ่ายไง ยากป่ะ ไอ้รถกินนะรถลูกแรกกินเลยปั้นให้ใครกินเอา
คน กินเลย
ให้หลาน
ปั้นปั้น
นะ
ไหนแล้วจะปั้นยาปั้น
นี่ไง
ปั้นชั้นสุดท้ายนะ
เอออย่าพูดดิจ่ายไม่ดี
กินได้ไหมเนี่ย
ให้ถ่ายให้พี่แบบมาเอาเสีย พี่เบียบมาเอากระโปรงแม่เนี่ย
ปั้นให้ลูกกินทุกคนเลย
เอออ่ะ
อาใครกินนะก็ปั้นให้ทุกคนเลยอ่ะ
ปั้นส่งให้กินเลย
เอา
แม่ตรงเลยอ่ะ
เอาบนอ่ะ แม่ปั้น
อ่ะ
ยังไม่กิน
ให้แม่ส่งให้ก็ได้อ่ะ
แม่ให้พี่เบียบ ให้พ่อแก่กินบ้างดิ
แม่ส่งก็ได้
พ่อแก่ไปไหนอ่ะ
เขาปั้นให้ลูกเขากินก็อ่ะลูก
ให้พี่เบียบ
ให้ให้
พี่เพิ่งมาเอา
ไม่ได้ ไม่ได้ล้างมือ
ล้างแล้วเหรอกี้
เอาปั้นให้กินเลย
ฮะ
ล้างมือให้หมดแล้ว
เนี่ย
ถ่ายรูปก่อนนะทำงาน
ให้พี่เบียบดิแม่อ่ะ
อ่ะก็ให้